นักแสดงนำ Born to be Y The Series บุก Jetts Fitness ออกกำลังกายฟิตความพร้อมกับฟิตเนสมาตรฐานระดับโลกก่อนตะลุย Road Show ยาว ไม่หยุดที่จะเดินหน้าได้รับการตอบรับจากผู้สนับสนุนแบรนด์ดัง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในระหว่างที่ซีรีส์มีการขยับตารางการออกอากาศไปเป็นช่วงปลายเดือนกันยายนนี้สำหรับโปรเจกต์ซีรีส์วายที่น่าจับตามองอย่าง Born to be Y The Series ของค่าย Well Thailand ในเครือโปรอิมเพรสอินเตอร์กรุ๊ป ล่าสุดหนุ่มๆ นักแสดงนำทั้ง 18 คนได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจาก Jetts Fitness Thailand ในการเป็นผู้สนับสนุนพื้นที่ออกกำลังกายของ Jetts Fitness กว่า 40 สาขาทั่วประเทศ และ 300 กว่าคลับทั่วโลก ให้น้องๆ นักแสดงได้เข้าคลับฟิตความพร้อม ดูแลรูปร่างและสุขภาพอย่างเป็นทางการ ภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขา โดยมิสเตอร์ดีนแพทริก คานสเวล Managing Director บริษัทฟิตเนสแอนด์ไลฟ์สไตล์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด และคุณเอรพัฒกร พงษ์วัฒธิกร Co-founder and CEO บริษัทโปรอิมเพรสอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ได้เข้าร่วมลงนามในสัญญาการเป็นสนับสนุนอย่างเป็นทางการ พร้อมเชิญชวนคนรุ่นใหม่เข้าฟิตเนส ออกกำลังกายได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Jetts Fitness กว่า 40 สาขาทั่วประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ คุณเดนแล้วก็คุณเอ๋ Hello Miss Dan and Mr. เอ๋นะคะ Mr. Dan, could you please talk about sponsoring a fitness area for you actor?
Yeah, absolutely. Well, it's great to have everybody here today. So with Jetts 24 Hour Fitness, we believe it's fitness for everybody, from all levels and all shapes. And we found during COVID, it's even more important to focus on the health. It strengthens your immunity and that type of thing. So we're really excited to invite this group of young actors down to enjoy their fitness. We're a 24-hour operator, so they can work out whenever they like. So it basically opens up the options, and we're really happy to support this event.
Yes, okay. คุณเอ๋ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้ทราบว่าทางค่ายมีทั้งโรงพยาบาลคลินิกความงามที่ดูแลผิวพรรณใช่ไหมคะเกี่ยวกับ beauty แล้วก็มีซาลอนด้วยใช่ไหมคะรวมถึงล่าสุดเนี่ยค่ะได้เป็นเขาเรียกว่ามีสปอนเซอร์เป็น Jetts Fitness ด้วยที่ทำให้แบบเป็นสปอนเซอร์สำหรับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ๋
ครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วน้องๆที่เป็นนักแสดงนอกจากหน้าที่เรื่องของการแสดงแล้วครับเรื่องสุขภาพเรื่องการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากที่ทาง Jetts Fitness ได้ให้การสนับสนุนของ Born to Rise The Series เรานะครับแล้วก็น้องๆก็จะได้มีที่ออกกำลังกายต้องบอกว่าจะได้หมดข้ออ้างสักที <laughs> นะครับคือก่อนหน้าที่เขาจะบอกว่าไม่มีเวลาเลิกซ้อมก็เย็นเลิก
อ่า
เวิร์กช็อปก็มืดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพอตอนนี้
อ่า ค่ะ
Jetts Fitness 24 ชั่วโมงหลายสาขาด้วยใช่ไหมครับก็หมดข้ออ้างแล้วนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
partner ใหม่เราที่เรียกว่าครบแล้วตอนนี้ในการดูแลตัวเองของเด็กๆในกองของเราครับผม
ค่ะ อือฮึค่ะทำไมพี่เอ๋ต้องเลือกเป็น Jetts Fitness คะ
จริงๆชอบเองเป็นคลับที่ชอบเองส่วนตัวนะ <laughs> เพราะว่าจริงๆบอกว่า
ค่ะ
เขามีหลายสาขามากนะครับและ Jetts Fitness เองเนี่ยในสตูดิโอของเราที่เดอะสตรีทรัชดาก็มีนะครับที่ทาวน์อินทาวน์ก็มีใกล้ทั้งสตูดิโอใกล้ทั้งออฟฟิศของเราแล้วก็ใกล้ๆบ้านน้องนี่ก็คือมีกันเกือบทุกคนเลยหรือว่าสาขานี้เองที่เราอยู่ที่ Jetts Black ที่เดอะพาร์คเนี่ยก็ MRT มาถึงเลยเรียกว่าสะดวกสบายมากครับผม
ได้ค่ะก่อนอื่นที่จะให้น้องๆพูดถึงนะคะก็อยากให้คุณเดนนะคะเชิญชวนนิดนึงนะคะ Before talking to the guy, I would like คุณเดน to invite the new generation to exercise and come to Jetts Fitness.
Yeah, absolutely. So, with Jetts Fitness, once again, it's fitness for everybody. We're open 24 hours, so you can't make any excuse. <laughs> You can come down and work whenever you like. And we have a large range of locations, over 40 throughout Thailand. So it's very convenient as well. So please try a trainer and try one of the locations and come down and check us out.
พี่เอ๋ล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากถึง แบบว่าคนที่อยากสนใจอยากมาออกกำลังกายหรือว่าดูแลและใส่ใจสุขภาพบ้างค่ะ
ครับ เรื่องของคนออกกำลังกายส่วนใหญ่ก็จะอ้างว่าไม่มีเวลา
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับแบบเมื่อก่อนฟิตเนสถ้าอยู่ตามห้างก็เปิดปิดเป็นเวลาอย่างเงี้ยอย่าง Jetts Fitness อย่างที่บอกก็คือว่าเป็น 24 hour คือ 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลิกงานเวลาไหนคุณจะไม่มีเวลาไม่ได้แล้วจัดสรรเวลาในการออกกำลังกายดูแลตัวเองกันดีกว่านะครับ
ที่นี่สะดวกครบครันยังไงบ้างคะพี่เอ๋
ต้อง
คร่าวๆนิดนึงก็ได้ค่ะ
ได้ครับต้องบอกว่าที่นี่จริงๆแล้วเจ็ตเนี่ยเป็น ฟิตเนสของออสเตรเลียที่เครื่องทันสมัยมาก
ค่ะ
นะครับมีเครื่องครบมีคลาสที่หลากหลายมากที่สำคัญอย่างที่บอกคือ 24 ชั่วโมงแล้วก็มีสาขาที่ทราบว่า 40 กว่าสาขาทั่วประเทศแล้วไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะครับก็คือสาขาเยอะมากนะครับต้องบอกว่าตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยเทรนเนอร์ก็วันนี้เข้ามาสัมผัสที่นี่ก็คือทุกคนเนี่ยให้การตอบรับเป็นกันเองมากดูแลให้คำแนะนำดีมากเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะน้องๆทุกคนที่สนใจออกกำลังกายนะครับก็ Jetts Fitness เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
Yeah, อันนี้ thank you.
Okay. ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นร้านน้องๆนะคะ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงนำจาก
Born to Be Y The Series ครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าใครจะแนะนำตัวเองเป็นท่านแรก
สวัสดีครับนัทนะครับรับบทเป็นพี่แทนนะครับ
สวัสดีครับโชกุนนะครับรับบทเฟยหลงครับ
สวัสดีครับ ผมออโต้ครับรับบทเป็นออโต้ครับ
สวัสดีครับดอลล่าครับรับบทเป็นทัศน์ครับ
สวัสดีครับบีครับรับบทเป็นทะเลครับ
สวัสดีครับวิลเลียมครับรับบทเป็นพี่ปาร์คครับ
สวัสดีครับโจเซฟนะครับรับบทเป็นพี่เคครับ
สวัสดีครับอเล็กนะครับรับบทเป็นเอกครับ
สวัสดีครับโฟร์นะครับรับบทเป็นคิมครับ
สวัสดีครับผมเปเปอร์นะครับรับบทเป็นนานายครับ
สวัสดีครับสแตมนะครับรับบทเป็นเปาของเฟยหลงนะครับ
สวัสดีครับพีนะครับรับบทเป็นพี่เจครับ
ถามก่อนเลยว่าเป็นมายังไงคะทำไมถึงอ้อนพี่เอ๋แล้วถึงได้มาเป็น Jetts Fitness ถึงเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราได้ในการดูแลแล้วก็ train ในเรื่องของสุขภาพให้เราได้ค่ะ
ต้องบอกว่าส่วนตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือเราจะซ้อมหนักแล้วก็มีงานหนักมากๆนะครับเรื่องการบริหารเวลาคือค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆอย่างที่พี่เอ๋บอกนะครับบางทีเราอยากจะแบ่งเวลาไปฝึกตอนเช้าหรือว่าตอนดึกๆอ่ะคือบางสถานที่คืออาจจะปิดไปแล้ว แต่ว่าที่เจ็ตเนี่ยคือบอกก่อนว่า 24 ชั่วโมง ก็เลยแบบตอบโจทย์พวกเรามากๆ
ใช่ครับ อย่างดอลล่าร์อยากเล่นฟิตเนสมาก แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะครับ
ใช่
แต่เราไม่ได้มาเป็นสมาชิกของ Jetts Fitness นะครับแล้วก็มีเวลามากขึ้นนะครับ ที่จะนัดกันเวลาว่างครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ส่วนใหญ่นัดกันเวลาอะไรคะ เวลามาออกกำลังกายอะค่ะ
ก็คือหลังเลิกจากการฟิตเวิร์กช็อปต่างๆใช่ครับ
คืออะไรอย่างครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็คือห้างก็ปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
สะดวกสบาย
ใช่ครับ
ใครหมายถึงว่าใครนัดกับใครบ้างคะ
อ๋อนัดกันทุกคนเลยครับ
ทุกคนใช่
ครบทีมไหมคะเวลาไปเล่นเนี่ยคือแบบส่วนใหญ่หลังจากที่เราเขาเรียกไงนะคะ
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปเสร็จแล้ว
ใช่ครับเราก็จะนัดกันทุกคนนะครับก็
ใช่
เวลานัดก็นัดกันทุกคนนะครับ
ใช่
โชว์กล้ามได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องสามารถโชว์กล้ามได้ใช่ไหมคะถ้ามีฉากอะไรที่ต้องแบบโชว์
พร้อมโชว์
พร้อมโชว์
พร้อมครับ
แน่นอนเลยครับยิ่งได้ Jetts Fitness เราต้องยึดต้องโชว์เลยโชว์ของนะฮะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนี่ยค่ะตัว Jetts Fitness ค่ะใครได้เดินดูแล้วก็ได้ลองใช้กันบ้างหรือยังอะไรเงี้ยค่ะมีแนะนำให้พี่ๆสื่อได้ไหมคะ
ตอนนี้คือของผมก็คือยังไม่เคยใช้ที่นี่ครับแต่ว่าผมก็คือเดินมาดูครั้งแรกก็รู้สึกว่าที่นี่มีเครื่องเล่นแบบว่ามากมายมากเลยแบบว่าแปลกตามากๆเลยครับแล้วก็น่าสนใจมากๆแล้วก็บางอย่างคือเราเห็นแค่ในทีวีหรือว่าในแบบ YouTube อะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราได้เห็นของจริงรู้สึกว่ามันรู้สึกมันน่าจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยในการแบบเข้าถึงแบบกล้ามเนื้อต่างๆเลยครับผมรู้สึกว่า น่าสนใจมากๆครับน่ามาเล่นได้ทุกวันเลย
มีใครได้ทดลองเล่นบ้างไหมคะน้อง
ผมเองก็เป็นสมาชิกที่ Jetts Fitness อยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะที่บอกแล้วค่อนข้างที่จะครบนะครับ ทั้งเครื่องเล่นหรือว่าแม้แต่ห้องน้ำต่างๆ คือที่เทรนเนอร์ทุกอย่างคือครบใช่ครับ
ชอบเล่น ส่วนไหนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโซนไหนหรือยังไงประทับใจ
ก็
โซนไหนค่ะ
ส่วนตัวผมก็คงเป็นคลาสนะครับเพราะที่นี่คือมีคลาสค่อนข้างที่จะมากมายนะครับ จะเป็น Body Combat หรือว่าจะเป็นอะไรที่ คือเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะออกกำลังกายส่วนไหน คือถามเทรนเนอร์ได้เลยว่าเฮ้ยวันนี้อยาก weight training ต้องการยังไงคือเขาสามารถที่จะบอกแนะนำเราได้ทุกอย่างเลยใช่ครับ
ให้น้องๆค่ะ อัปเดตซีรีส์กันนิดนึงว่าตอนนี้อยู่ในช่วงอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้ เรียนร้องเพลงแล้วก็เรียนเต้นเพื่อเตรียมงานที่จะไปโชว์อีเวนท์ที่จะใกล้ๆถึงนี้แล้วใช่ไหมวิลเลียม
ใช่แล้วครับ และอย่างอีเวนต์นะครับจะมีช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนครับบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยมีอีเวนต์สนุกๆมากมายครับอย่างเช่นนะครับ Soft Fan Meeting นะครับแล้วก็ Opening Show ครับ
ในเขาบอกว่าในอีเวนต์จะมีอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงกันบ้างคะน้องๆใครจะแนะนำได้บ้างค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้ไปเจอกับแฟนคลับนะครับ แล้วก็จะมีโชว์พิเศษต่างๆ เยอะมากมายเลย แล้วก็จะมีการเปิดตัวเพลงเร็วประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ ในงานวันใดวันหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเปิดตัว pilot ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ใช่
ครับแล้วก็เราจะมีโชว์นะครับ ในกรุงเทพก็จะมีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับซีคอนบางแคแล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ รวมไปถึงโรดโชว์จากจังหวัด ที่หลาย ๆ ที่ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง มีต่างประเทศครับ โซนยุโรป เอเชีย แล้วก็อเมริกาครับผม
อ่ะพี่กิ๊ฟถามอีกนิดนึงว่าโอ้โหมีอีเวนต์เยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าซ้อมกันหนักขนาดไหนบ้างคะเพราะว่าต้องมีการทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์ด้วยแล้วเราก็ค่อนข้างใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกซ้อมกันขนาดไหนขั้นไหนกันแล้วคะ
ครับที่มองว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากกว่าครับด้วยความที่เรามีกัน18คนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะหาเวลาว่างในการซ้อมเนี่ยที่ตรงกันอาจจะค่อนข้างยากครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ทุกคนก็เต็มที่กันมากๆเลยครับ
แสดงว่าซ้อมกันค่อนข้างหนัก มีใครหนักกว่าเพื่อนๆไหมคะ ต้องซ้อมทั้งหมดเลย
ทุกคนหนักเรียกว่าทุกคนหนักเหมือนกันทุกคนครับผม
อ่ะถ้าหนักแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมความพร้อมในการที่จะโชว์แฟนๆหรือว่าอ้อนแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากน้อยขนาดไหนความพร้อมของพวกเราค่ะ
100%เลยครับ
100%
ทุกคนพร้อมมากๆเลยครับ
เรียกว่าถ้าเกิดตอนนี้คือ แฟนๆอยากดูอะไรที่สามารถโชว์ให้แฟนๆดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ ขออุบไว้ก่อนดีกว่าใช่
อุบไว้ก่อนค่ะ
อุบไว้ก่อนใช่ครับ
โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้นัทนะคะฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงว่าถ้าอยากอัปเดตกิจกรรม อัปเดตตารางงาน อัปเดตต่างๆค่ะ fan meet เนี่ยค่ะสามารถอัปเดตได้ช่องทางไหนบ้าง
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 18 คนด้วยนะครับ ในแฟนเพจนะครับก็คือ Bell Thailand นะครับ แล้วก็ TikTok IG Twitter นะครับ ก็คือ Born to Be Y The Series นะครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ใครอยากเสริมอีกไหมคะเผื่อ อยากพูดอะไรอีกนิดนึงเลยค่ะใครอยากฝากอะไรอีกไหมคะ
ผมขอเสริมในช่วงเราจะมีโชว์ใช่ไหมครับ ช่วงเดือนพฤษภามิถุนาใช่ไหมครับ ก็คือนอกจากที่เราจะปล่อยเพลงใหม่แล้ว แล้วก็จะมีปล่อยเขาเรียกอะไรอ่ะตัวอย่างนะครับผมเราก็จะมีร้องเต้นด้วยครับผมก็คือซีรีส์ของเราเนี่ยนักแสดงของเราทุกคนอ่ะก็จะได้ทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็แสดงครับ บอกเลยว่าน่าติดตามมากๆ
เต้นเก่งกันทุกคน
ทุกคนทุกคน
แน่นอน
ทุกคนก็คือว่าทุกคนก็คือฝึกซ้อมกันอย่างหนักมากๆเลยครับ เพื่อแบบให้ทุกคนเลย
ใช่
หนักขนาดไหนคะพี่เอ๋ให้เวิร์กช็อปกันหนักขนาดไหนคะ
ก็ เกือบทุกวันนะครับ
เกือบทุกวันเกือบทุกวันนะครับผม
เกือบทุกวัน
หลักก็ทำเพื่อแฟนๆทุกคน
ใช่ครับ
แฟนๆทุกคนครับ
ใช่
แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าแฟนๆตั้งตารอเนี่ยเตรียมเลยเพราะเดี๋ยวจะได้พบกับพวกเราเต็มรูปแบบแน่นอน
ใช่ครับ
แน่นอนครับว่าพวกเรามาทั้งทีต้องมีเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆครับ
ใช่ครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ
เซอร์ไพรส์จะเป็นแบบไหนต้องรอติดตามนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะฝากซีรีส์อีกนิดนึงค่ะผมให้ช่วยเชียร์อ้อนๆแฟนๆนิดนึงค่ะ
ยังไงพวกเราทั้ง 18 คนนะครับ แล้วก็รวมถึงทีมงานอ่ะคือตอนนี้คือทุกคนคือตั้งใจแล้วก็อยากให้งานออกมาดีมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากให้พี่ๆน้องๆ หรือว่าแฟนคลับทุกคนนะครับรอติดตามพวกเราด้วยนะครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะดูก่อนสามารถเห็นใน Jetts Fitness ไหมคะ ถ้ามาออกกำลังกายจะได้ดูพวกเราไหมคะจะได้เห็นไหมคะ
ได้เห็นแน่นอนครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ